สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะ ทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
คุณอาจขาเมื่อวานแขกเดี่ยวไมโครโฟน
อืม ใช่ก็เรื่องผมยกให้ครับ เนื่องจากเป็นเรื่องเชียงใหม่
นะคะก็ขอนิดนึง
จังหวัดของคุณนะฮะบ้านเกิดของคุณนะครับ
ขอนิดนึง
อืมเลยใส่เต็มที่จัดเต็ม
จัดเต็มเก่งมากจบได้ภายในสามเบรกนะคะ
อืม อืม
จริงๆแล้วมีเรื่องที่จะคุยเยอะเนอะคุณอาจแต่ก็คิดว่าเราทิ้งคำถามไว้ให้คุณผู้ชมนะคะเอาไปคิดต่อ
คุยเยอะมากนะฮะ อืม ใช่ เพราะว่าจากนั้นต่อยอดอีกด้วยว่าคนที่หัวเมืองใหญ่อื่นๆ ก็จะได้เอามามองย้อนดูว่าในจังหวัดที่ตัวเองอยู่อยู่นั้นจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง
ศัพท์เราโบราณไปนิดนึงนะ
ว่า
หัวเมือง
หัวเมือง
แขวง แขวงอะไรอย่างนี้เลยดีไหม
อืม
จากพูดเรื่องเชียงใหม่ไปแล้วก็ทำให้พูดถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกันอีกนิดหนึ่งนั่นก็คือเรายังสนใจเรื่องท้องถิ่นอยู่
ครับ อืม ท้องถิ่นนะฮะ
ทีนี้ก็เลยนึกถึง โอท็อป
ใช่ มันจะมีกระแสใช่ไหมครับ
นะคะ
globalization โลกานุวัตรแล้วตอนนี้เขามี localization ขึ้นมาเรื่องการที่จะปลุกท้องถิ่นขึ้นมาด้วย
ซึ่ง โอท็อป ของไทยเนี่ยก็ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วคุณอาจถึงแขกคิดว่ามาตั้งแต่ปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับอืม
ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วนะคะสิบ
ห้าร้อยห้าสิบห้าอืมนะ
ปีพอดี
โอ้
เราก็ควรจะพูดถึง โอท็อป หน่อยไหมว่า
<chuckles> อืม ถึงขั้นนั้นแล้วเหรอครับ นี่ดูแป๊บเดียวเองนะครับเนี่ยอืม
ใช่ไหมคะหนึ่งทศวรรษผ่านไปเนี่ย
อืม อืม
โอท็อป ของไทยเนี่ยจะไปอย่างไร
ครับ อืม
นะคะ ทีนี้ก็อย่างที่ทราบนะคะ บอกว่า โอท็อป เนี่ยเริ่มปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคะ
ครับ
ด้วยวัตถุประสงค์หลักๆก็คืออยากนำภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล พึ่งตนเองและคิดอย่างสร้างสรรค์
อืม อืม
สร้างทรัพยากรมนุษย์นะคะหลักการเขาน่าสนใจคุณอาจเขาบอกว่าการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวสินค้าเพียงอย่างเดียว
ครับ อืม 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 ครับ
แต่เป็นกระบวนการทางความคิด
อืม อืม
รวมถึงการบริการ การดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
การรักษาภูมิปัญญาไทย การท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
ครับ
ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีจุดเด่นจุดขาย รู้จักและแพร่หลายไปทั่วโลก
อืม
นะคะ
เป็นการเสริมสร้างนะฮะเอ่อความเข้มแข็งของตัวผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะฮะ เหมือนการ branding ถ้าเกิดพูดพูดในศัพท์สมัยใหม่
และเขามีความทะเยอทะยานนะ คุณอาจคืออยากให้ส่งออกได้โดยมีแบรนด์
อืม ครับอืมใช่ ใช่ฮะ
equity นะคะคือมีความแกร่งของยี่ห้อ
อืม ใช่ของยี่ห้อของแบรนด์
ผลิตอย่างต่อเนื่องโดย เอ่อ คง เอ่อ เขาเรียกว่ามี consistency มี
อืมมีความต่อเนื่องอืม
คงคุณภาพเอาไว้นะคะ มีมาตรฐาน มีคุณภาพ สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า แล้วจะต้องมี story of product
ใช่ครับมีรากนะฮะมีประวัติของตัวสินค้า
ทันสมัยนะเนี่ย
นั่นคือสิ่งสำคัญ
ลำพังสินค้าอย่างเดียวขายไม่ได้ มันต้องมีเรื่องเล่าด้วย
ใช่ครับ นั่นก็คือ Soft Power หรือ Content Business ที่เราเคยพูดกันอยู่บ่อยๆ
ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้านะคะ
ใช่ครับอืม อืม
อย่างสมมุติว่าแขกอยากจะขาย เห็ด
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งจากหมู่บ้านแขกแขกก็จะต้องเล่าว่าเห็ดนี้มีต้องมีส่วน
ใช่ นี้มี ที่มาอย่างไร
แล้วจะต้องมีสมัยนี้เขาขายความไอ้นี่ด้วยอะคุณอาจความ
Nostalgia
เซนเซชันนอลอะความอ่อนไหวทางอารมณ์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม นะฮะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเสโหยหาอดีตอะไรที่เราสามารถผนวกเข้าไปในตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ได้
ว่าแต่ว่าโอท็อปมาจากญี่ปุ่นไง
ครับ มาจากญี่ปุ่นครับจังหวัดโออิตะ
ก็เลยวันนี้จะให้คุณอาจพูดว่าที่มาของโอท็อปที่ประเทศไทยไปได้ตัวอย่างมาเนี่ย
อืม ใช่ อืม
เห็นว่ามาจากเมืองโออิตะ
ไม่ใช่เมืองครับ จังหวัดโออิตะในเกาะคิวชูนะฮะนะฮะ
จังหวัดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
เออคือแต่ดั้ง
เมืองต่างจากจังหวัดอย่างไร
<laughs>
เอาหัวเราะถามจริงๆ เมืองนี้มันจะเป็นเมืองใหญ่กว่าจังหวัด
เมืองใหญ่จังหวัดจังหวัดในฐานะที่เป็นมีประชากรมากกว่า
ค่ะ
หนึ่ง ล้านคน ที่ที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าไดโทชิ
ค่ะ
หรือที่แปลว่าเป็นเมืองขึ้นมาอย่างฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นฟุกุโอกะ โอซาก้า นาโงย่า อย่างนี้เป็นต้น
ทีนี้พอเป็น prefecture เนี่ยของไทยเนี่ยก็เลย
อืม ก็คือ province ในภาษาไทยหรือ
ไม่พอเป็น prefecture ของญี่ปุ่นเนี่ย
หรือจังหวัดนะฮะ
เป็นเป็นแต่ว่าของความรับรู้ของไทยอะมันจะเหมือนเท่ากับอำเภอมากกว่าหรือเปล่าคุณอาจ
อืม อ๋อไม่นะฮะ prefecture ก็คือเท่ากับจังหวัดใน
เท่ากับจังหวัดแต่ว่าเล็กกว่าเมือง
ในประเทศไทย แต่เล็กกว่าเมืองครับเมืองก็คือว่าจะต้องมีประชากรมากกว่าเท่าไหร่ในกับข้อกำหนด
โอเค เพราะฉะนั้นโออิตะเป็นจังหวัดนะคะไม่ใช่เมืองค่ะ
เป็นจังหวัดครับ อยู่ในเกาะคิวชูนะฮะไม่ใช่เมืองนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ของไทยนี่ใช้ว่า โอท็อป one ตำบล one product นะฮะ แต่ที่เขามาแต่ดั้งแต่เดิมนี้คือ โอ วอ พี นะฮะ one village นะฮะ
ค่ะ
one product นะครับ
นะคะ ก็เป็นหมู่บ้าน
เกิดขึ้นในปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะฮะ
ค่ะ
คนที่ตัวตั้งตัวตีนั้นก็คือว่าตัวผู้ว่าราชการจังหวัดโออิตะในยุคนั้นนะครับคุณฮิรามัตสึนะฮะในที่รับตำแหน่งมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะก็คือคิดขึ้นมาตัวนี้ที่จะใช้ในการที่จะส่งเสริมผลิตภัณฑ์นะฮะของแต่ละหมู่บ้านนะฮะในจังหวัดโออิตะเนี่ยให้มีชื่อเสียงขึ้นมา ก็คือรากที่โอท็อปเอามาที่คุณคำผกาพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาจุดคิดแนวคิดนะฮะแล้วก็จุดยืนนี้มาจาก โอ วอ พี ของโออิตะนะฮะหรืออิส่งอิปินในภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็ที่ได้มาดั้งเดิมอันนี้คนไม่ค่อยรู้
เออ ไหนเล่าเล่าค่ะ
ที่มาที่จังหวัดโออิตะนี่ส่วนใหญ่คนไทยก็จะรู้เพราะว่าเออจะมีหน่วยงานราชการเนี่ยไปดูงานที่จังหวัดโออิตะมาก ซึ่งคนโออิตะเขาจะตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนไทยมาดูแล้วต่อเนื่องให้เขมรหรือท้องถิ่นอื่นๆที่อยู่ภูมิภาคใกล้เคียงเนี่ยเลียนแบบตามนะฮะแล้วก็ไปดูงานที่โออิตะกัน แต่ตั้งแต่เดิมเนี่ยก็คือว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยฮะในมีมีเขตเมืองนะฮะในจังหวัดโออิตะนะฮะชื่อโอยาม่าโจเนี่ยฮะเมืองโอยาม่าอันนี้ก็คือจะถือว่าเป็นเมืองเล็กๆคือเออหรือน่าจะเรียกว่าระดับตำบลโอยาม่าเนี่ยฮะขึ้นมาว่าเออมีเขาเรียกว่าเอ่อ
ค่ะ
เอ็น พี ซี Movement นะฮะ New Plum and Chestnut
ว้ายเก๋นะ
นะฮะเขาเรียก เอ็น พี ซี New Plum and Chestnut
ขออนุญาต แปลแปลเป็นภาษาไทยได้ไหมขบวนการเคลื่อนไหวของบ๊วยและเกาลัด <laughs>
บ๊วยและเกาลัด ใช่ขบวนการเคลื่อนไหวของบ๊วยและเกาลัดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเกิดขึ้น
เดี๋ยว คุณอาจเวลาหมดแล้วล่ะช่วงนี้นะคะเราขอแบบว่าให้คุณผู้ชมแบบจดจำคำนี้ไว้นะคะขบวนการเคลื่อนไหวของบ๊วยและเกาลัดแล้วเดี๋ยวเรามา
อ๋อเหรอครับอืม ขบวนการบุ บ๊วยและเกาลัดนะฮะเราจะมาพูดรายละเอียดในช่วงหน้ากันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ เมือง
คุณอาจดิฉันจะมอบเบรกนี้ให้คุณขบวนดิฉันชอบชื่อนี้มากเลยอะขบวนการเคลื่อนไหว
กระบวนการเคลื่อนไหวบ๊วยและเกาลัด นะฮะอันนี้จะเป็นเอ่อเราเมื่อสักครู่ก็พูดกันอย่างเมามันจนลืมเวลาไปว่าไม่มีเวลาก็เลยมาต่อในช่วงนี้ต่อนะฮะกระบวนการเอ่อเคลื่อนไหวของบ๊วยและเกาลัดหรือ เอ็น พี ซี Movement เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากในเขตโอยาม่าเนี่ยอยู่ในที่ราบ
พันเก้าร้อยเท่าไหร่นะคุณอาจ
หกสิบเอ็ด ครับ
หกสิบเอ็ด
นะฮะก็คือก่อนพวกเราเกิดน่าจะ สองพันห้าร้อย กว่าๆ
สองพันห้าร้อยสี่เอ๊ะแต่ว่าโอท็อปปีพันเก้าร้อยแปดสิบ
ได้มั้ง แปดสิบ ใช่ครับแต่ว่า
คือโอวอปของเขาเนี่ยพันเก้าร้อยแปดสิบแต่ว่ารากที่มาจริงๆค่ะ
โอวอปของเขาเก้าร้อยแปดสิบใช่ และที่มาจริงๆ คือ New Plum and เนี่ยกระบวนการ เนื่องจากว่าในเขตของเมืองโอยามะโจเนี่ยอยู่ในที่ราบภูเขา แล้วไม่สามารถปลูกข้าวได้นะฮะก็เลยจะต้องหาจุดยืนจุดเด่นอย่างอื่นในการที่จะดึงขึ้นมาในการที่จะเอ่อให้ให้ในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลิตผลผลิตภัณฑ์ในการที่จะส่งขายไปนะฮะก็คือก็เลยมีตัวเอ่อบ๊วยและตัวเกาลัดขึ้นมานะฮะถึงขั้นนั้นตอนในช่วงนั้นถึงกับมีเขาเรียกอะไรเดี๋ยวก๊อปปี้แคมเปญขึ้นมาว่าปลูกบ๊วยและเกาลัดเพื่อที่จะไปฮาวายกันเถิด
อืม
คือสามารถที่จะใช้ผลิตผลนะฮะของการเกษตรเรื่องบ๊วยและเกาลัดเนี่ยที่จะส่งเสริมขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในช่วงนั้นก็ต้องย้อนประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหน่อยหนึ่งว่าเอ่อเพิ่งจะมีชนชั้นกลางนี่อุ่นหนาฝาคั่งขึ้น แล้วก็เอ่อหลังจากเอ่อเศรษฐกิจหลังจากในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็ลืมตาอ้าปากได้เป็นประเทศยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยก็เลย การเอ่อการที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับความนิยมเริ่มขึ้นในยุคนั้น แล้วก็ทำให้ความใฝ่ฝันที่คนญี่ปุ่นที่จะไปฮาวายนี่จะเป็นความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่มาก ก็เลยใช้จุดนี้ขึ้นมา
จน จนทุกวันนี้ก็ยังยิ่งใหญ่
ใหญ่ยังการไปฮาวายก็ยังเป็น
คือสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยการไปฮาวายเป็นความฝันเนอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ใช่ฮะ ฮันนีมูนก็ต้องไปที่ฮาวายกัน
เพราะว่าอย่างตอนที่แขกเปิดร้านช้างน้อยที่เกียวโตเราก็ยังฝันกันว่าสักวันหนึ่งเราจะบริหารงานมาจากฮาวายเราจะรวยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่นะฮะ แล้วก็ตัวไอ้ผลไม้ที่ใช้ตัวบ๊วยเนี่ยมันก็จะสามารถมีผลิตผลนะฮะสำหรับในญี่ปุ่นเนี่ยได้เยอะ แปรรูปเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้เยอะมาก อย่างเช่นอุเมโบชิหรือเอ่อบ๊วยดองบ๊วยแห้งอย่างเงี้ยฮะเป็นต้นในการที่จะเอ่อส่งขายไปทั่วประเทศญี่ปุ่น และได้รับการบริโภคอย่างแพร่หลาย ก็เลยทำให้เอ่อ เอ็น พี ซี Movement เนี่ยค่อนข้างที่จะจับตามอง แล้วก็ทำให้ผู้ว่าราชการโออิตะในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยก็เลยเลียนแบบมาเป็น โอวอป ขึ้นมา
อืมก็แปลว่า คือจุดรากของการพัฒนาสินค้าของท้องถิ่นนะคะก็เกิดขึ้นจากทำอย่างไรจะให้ผลผลิตในท้องถิ่นเนี่ย
ครับ อืม อืม ใช่ อืม
ไปสู่ตลาดที่กว้างขวางขึ้นแต่เท่าที่แขกเห็นข้อแตกต่างของเอ่อหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ ครับ
เขาไม่ได้มีความทะเยอทะยานแบบที่จะส่งออกต่างประเทศนะ
อืมแต่ว่าต้อง
เน้นตลาดภายในมากกว่าไหมคุณอาจ
แต่ต้องต้องอย่าลืมว่าว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการบริโภคภายในเนี่ยมันก็สูงมากอยู่แล้วนะฮะเอ่อกำลังซื้อของเขาโดยประชากรของเขาแล้วก็เอ่อเราเนี่ยยังเพิ่งจะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยให้คนไทยเนี่ยเที่ยวภายในประเทศเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีก่อนนี้เองแต่โดยเอ่อโดยเขาเรียกธรรมชาติหรือของคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบเที่ยวท่องเที่ยวเนี่ยออนเซ็นต่างๆในการที่จะท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยค่อนข้างมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการซื้อของฝากซึ่งก็เป็นธรรมเนียมญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเนี่ยกลับมาให้ผู้คนเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้ตัว โอ วอป เนี่ยค่อนข้างที่จะเจริญรุ่งเรืองได้
เพราะฉะนั้นคุณอาจกำลังจะบอกว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สินค้า
ครับ
โอท็อปนะคะ
อืม
พูดให้คนไทยเข้าใจดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
ปัจจัยที่ทำให้สินค้า
อืม
โอท็อป อยู่ได้เนี่ย
อืม
มักจะอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวภายในประเทศ
ใช่
มากกว่าที่จะพึ่งพา
อืม
ตลาดภายนอกประเทศ
ครับ
ซึ่งมันสอดคล้องกับคือมีคนไปโพสต์ไว้ในกระทู้ในพันทิปว่า
อืม อืม
อนาคตของการส่งออกของสินค้า โอท็อป จะเป็นอย่างไรก็มีการถกเถียงกันมากนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่จะนำสินค้า โอท็อปเนี่ยไปสู่ตลาดโลกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เกือบจะเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร
อืม อืม อืม
เพราะว่าสินค้า โอท็อป เนี่ยมักจะเป็นสินค้าที่เป็นโฮมเมด
ใช่
เป็น อุตสาหกรรมขนาดย่อมเมื่อเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมเนี่ยคุณอาจ
อืม
consistency อย่างที่ตั้งตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยมันจะไม่มี
อืม อืม
เพราะว่าคุณไม่สินค้าของคุณไม่ได้ออกมาจากโรงงานขนาดใหญ่ที่มีการควบคุมควบคุมคุณภาพ
ใช่ อืม
กำลังการผลิตก็มีไม่สม่ำเสมอ
ครับ
สมมุติว่าผลิตออกมาล็อตแรกแล้วโอ้โหแบบว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ครับอืม
ผลิตไปได้ ห้าพัน ชิ้น ปรากฏว่ามีออเดอร์มา หนึ่งล้านชิ้นตุ้มเดียวก็
ใช่
โอท็อป ก็แตกสลายลงไปในบัดดล
แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอ่อแล้วก็ควบคุมรสชาติหรือเอ่อคุณภาพเนี่ยให้เหมือนกันหมดเพราะว่าอันนั้นจะเป็นในลักษณะเอ่อโรงงานอุตสาหกรรมแล้วหรือในลักษณะที่ใหญ่ขึ้นมาอีก
เพราะว่า ผลิตไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนตั้งคำถาม ก็มีคนบอกว่าเรื่องการขอมาตรฐานเนี่ยก็ยากมากเช่นมาตรฐานชุมชนหรือมพช
ครับ อืม อืม
มพมผชเนี่ย
อืม
ซึ่งจัดตั้งมาให้ โอท็อป เนี่ยมันฟรีก็จริงแต่มันใช้เวลานานมากเช่นส่งสินค้าไป
ครับ
สองพันเจ็ด มิถุนาสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนแบบผ่านไป เก้า เดือนเนี่ยก็ยังไม่ได้คำตอบ
อืม
ทีนี้ถ้าจะเอามาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ค่าตรวจตัวอย่างละ สี่พัน ถ้าตรวจ
อืม
สิบ ตัวอย่างก็ สี่หมื่น
อืม
อันนี้ก็เป็นต้นทุนมาตรฐาน จี เอ็ม พี โรงงานที่บ้านทำไป สาม ปี จ้างที่ปรึกษามาช่วยหมดเงินไปไม่รู้เท่าไหร่อะค่ะ เขาก็บอกอย่ารู้ตัวเลขเลยเดี๋ยวจะหนาว ปรากฏว่า เอ่อ ก็ยากมากที่จะได้เออมาตรฐาน
อืม
จี เอ็ม พี มาจะเอามาตรฐาน ไอ เอส โอ รู้ไหมว่าค่าจัดทำเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
ใช่
ค่าปรึกษาค่าเอกสารที่ต้องทำค่าจ้างพนักงาน การพัฒนาระบบต้องมีพนักงานประจำแผนก แล้วต้องมีการตรวจสอบทุกๆสองปี
อืม
เหล่านี้ค่ะที่ทำให้แขกก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าทิศทางการพัฒนาสินค้า
แล้วยิ่งถ้า อืม ครับ
โอท็อป ของเราเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่า
อืม
คุณอาจแทนที่จะมุ่งเป้าไปที่การส่งออกหรือว่าตลาดที่ใหญ่มากเพราะอย่าลืมว่าการแข่งขันแบรนด์ระดับนานาชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก
อืม ครับ อืม อืม
อย่าลืมว่าทุกๆประเทศก็มีแบรนด์ที่เข้มแข็งของตัวเอง
ครับ รวมถึงนะฮะสินค้า โอท็อป เนี่ยเอ่อมันจะมีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอาหารและผลิตผลทางเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเนี้ยในการส่งออกต่างประเทศเนี่ยในกำแพงของแต่ละประเทศในเรื่องเอ่อการเข้มงวดของเอ่อกฎข้อกำหนดที่ในการนำเข้าอาหารเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากอัตราส่วนของการมีสารปนเปื้อนอย่างเงี้ยเป็นต้นจะค่อนข้างที่จะเอ่อค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
strict มากเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยจะมากที่สุดในโลกแล้วก็สิ่งที่ผมจุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่าในสินค้า โอท็อป เนี่ยมันมีเป็นความท้องถิ่นเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นรสนิยมรสชาติหรือว่าความต้องรสนิยมกับในตลาดต่างประเทศเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากมากกว่าในตลาดภายในประเทศ
อืม ทีนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อว่าบทเรียนของ โอท็อป จากญี่ปุ่นที่เน้นขายเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเป็นอย่างไรและประสบความสำเร็จได้อย่างไรค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะ
อืม
เรามาคุยกันว่าเอ๊ะการตั้งเป้าความทะเยอทะยานที่อยากจะผลักดันโอท็อปเนี่ยไปสู่ตลาดโลกเนี่ยอาจจะผิดเป้าหมายหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม อืม อืม
คือสินค้าบางอย่างอาจจะเป็นไปได้
ครับ
สินค้าบางอย่างอาจจะต้องเหมาะสมที่จะเป็นสินค้าเพื่อเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับท้องถิ่น
อืม ใช่
คือจะไปตรงกับเป้าหมายที่พูดถึงการที่ตัวสินค้าจะต้องขายเรื่องเล่าเข้าไปด้วย
ใช่
ไม่ใช่เรื่องเล่านะ
ความ <chuckles>
เล่าเรื่องนะคะ
ความจริงอย่างบางตัวที่เอ่อมีเขาเรียกอะไรมีความสสมรรถนะในการที่จะส่งออกได้เนี่ยก็ควรจะต้องได้รับการอุดหนุนจากภาคเอกชนหรือภาครัฐที่จะเข้าไปดำเนินการที่จะยกขึ้นมาและอาจจะให้เอ่อบริษัทที่เอ่อเป็นมืออาชีพลงอุตสาหกรรมเนี่ยในการที่จะเข้าไปซื้อลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรืออะไรนี้ในการที่จะผลิตเพื่อเป็นเอ่อสิ่งที่ใหญ่และส่งออกไปได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการวิจัยเนี่ยมีคนสะท้อนมาว่าอย่างกลุ่มแม่บ้านต่างๆเนี่ยก็จะทำเหมือนกันไปหมดแชมพูครีมนวดน้ำยาล้างจานที่ไหนปลูกหม่อนได้ก็ทำแต่ชาใบหม่อน
ครับใช่ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่า กลายเป็นว่ากลุ่มคนที่ได้รายได้จากการทำสินค้าโอท็อปนะคุณอาจไม่ใช่เกษตรกรนะแต่เป็นพวกร้านขายสารเคมีขวดบรรจุภัณฑ์
ครับ อืม อืม
มีรายได้มาจากกลุ่มแม่บ้านโอท็อป
อืม
เพราะว่า คือพอเราจะให้ชาวบ้านทำสินค้าที่มันต้องใช้องค์ความรู้มากขึ้นน่ะคุณอาจ
อืม ครับ อืม
ฝ่ายรัฐเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องเตรียมองค์ความรู้ที่เป็นงานวิจัย
อืม ครับ
ไว้แบบมหาศาลมากนะคะ
อืม
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะมีทุนที่จะวิจัย เช่นเขาบอกว่าอย่างการในในเว็บไซต์พันทิปเนี่ยเขาพูดถึงอย่างการวิจัยเรื่องการจะทำผงไหมเนี่ย
ครับอืม
โอ้โหลงทุนกันหลายล้านมากเลยซึ่งลำพังชาวบ้านเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นเว้นแต่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนใหญ่ๆเข้าไปทำแล้วก็ให้ชาวบ้านเข้ามาถือหุ้น
อืม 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 อืม
อันนี้คือเท่าที่แขกอ่านมานะคะ
อืม
เพราะตัวแขกเองก็
อืม
ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้
อืม
มันทำให้แขกนึกถึงโอท็อปที่แขกประทับใจมากที่ญี่ปุ่น
ครับอืม อืม
ก็คือใกล้ๆเกียวโตเนี่ยค่ะ
ครับ
มีเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
เป็นชนบทเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในหุบเขาชื่อมิยามะนะคะแล้วแบบหมู่บ้านเล็กๆนั้นยังคงสภาพบ้านในสมัยก่อนก็คือบ้านที่มุงหลังคาด้วยหญ้าที่หนาเป็นเมตรๆเลยอ่ะคุณอัดแล้วก็มีแม่น้ำแล้วก็จริงๆเราก็ไม่มีอะไรนะคะก็มีป่ามีทุ่งนา
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
แต่โอท็อปที่เขาขายความที่มีกวางมากเขาก็ล่ากวาง
ครับ อืม อืม
ล่ามีเนื้อกวางเยอะเนื้อกวางเยอะก็จะมีโอท็อปเป็นเออ
ครับ
เออไส้กรอกเนื้อกวางสลามี่เนื้อกวางเสร็จแล้วก็จะมีการทำสาเกหรือการทำเหล้าพื้นบ้านแล้วก็มีการเลี้ยงวัวก็จะมีนมมีไอศครีมและทั้งหมดนี้ก็จะมี
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม เหมือนที่ฮอกไกโดก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็จะมีร้านค้าของตำบลเล็กๆและใกล้ๆของศูนย์สินค้าโอท็อปก็จะเป็นสำนักงานการท่องเที่ยวแต่ที่มันน่าสนใจก็คือว่าเขาสามารถดึงเอาเสน่ห์ของท้องถิ่นเรื่องเล่า
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม อืม
กิจกรรมของคนในหมู่บ้านเข้ามาผนวกกับ
อืม
ตัวสินค้าและตัวสินค้าก็ไม่ได้ดูโอท็อปอะ
อืม อืม ครับ
คุณอาจ หีบห่อน่าสนใจ
อืมบรรจุภัณฑ์เนี่ยใช่สวยงามบรรจุภัณฑ์มากดีมาก
สวยงามน่ารักออกได้รับการออกแบบมาอย่างดีรสชาติดีแล้วก็มีความเป็นสากลคือสามารถซื้อเป็นของฝากได้ไม่อายใครอย่างเงี้ยคุณอา
อืม อืม ครับ คุณคำผกาพูดถึงจุดนี้ทำให้ผมนึกถึงว่าช่องทางการตลาดหรือช่องทางการขายมันก็เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ โอท็อป นะฮะปัจจุบันเราก็เห็นที่พัฒนาขึ้นของในประเทศไทยก็คือว่าตามจุดที่เขาเรียกจุดพักรถนะฮะในการจุดเติมน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีสินค้า โอท็อป ขายตรงนั้นก็คือเป็นช่องทางการตลาดอันหนึ่งมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะที่เขาเรียก
ค่ะ
Antenna Shop
อือหือ
นะฮะของญี่ปุ่นที่ โอท็อป ญี่ปุ่นที่ใช้กันก็คือว่าตัวจังหวัดเนี่ยคือจะไปเช่าพื้นที่นะฮะในเมืองหลวงกรุงเทพอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็อยู่ในเส้นทางที่มีรถไฟฟ้าผ่านอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ ให้ชื่อเลยสมมุติว่าเชียงใหม่เนี่ย จังหวัดของคุณแขกจะมาเช่าพื้นที่แล้วก็เอา โอท็อป ของเชียงใหม่ทั้งหมดเนี่ยมาขายแล้วก็มีเคาน์เตอร์ในการบริการเรื่องการท่องเที่ยวการแนะนำการท่องเที่ยวของเชียงใหม่แล้วก็มีสิ่งอื่นๆเนี่ยเข้ามาขายประกอบเสริมเนี่ยที่จะให้คน หรือหรือกระทั่งผลิตภัณฑ์ที่คนท้องถิ่นอย่างคนเชียงใหม่ที่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยสามารถไปซื้ออาจจะไปซื้อถั่วเน่าอย่างเงี้ยเป็นต้นได้ที่ที่ Antenna Shop ที่นี่นะฮะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งส่งเสริมการขายช่องทางการตลาดขึ้นมาแล้วก็รวมถึงเขาก็จะมีตัว character mascot ของประจำจังหวัดนะฮะที่คิดขึ้นมานะฮะสมมติว่าเชียงใหม่อาจจะดีไซน์ตัวที่ว่ามีอะไรที่เป็นเชียงใหม่มาก
อืม มีแพนด้า
<laughs> หรือไม่ก็ร่มหมีแพนด้าใส่ร่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็จะเป็นมัสคอตที่ค่อนข้างที่จะมี mix นะฮะเป็นตัวประหลาดขึ้นมาที่ว่าอาจจะมีหัวเป็นข้าวปั้นหรือเป็นหมีเพราะว่านั่นแต่หมีใส่หัวเป็นแอปเปิลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพื่อที่จะ
อืม
present นะฮะจังหวัดของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องเล่าของตัว character นั้นแล้วก็ตัว character นั้นก็จะกลายเป็นสินค้าที่จะมีเป็นถ้วย mug เอ่อถ้วยแก้วปากกาเอ่อแฟ้มสมุดอะไรเนี่ยอีกต่างๆหรือกระทั่งเป็นตุ๊กตาเนี่ยขายได้เพิ่มผลเอ่อเพิ่มเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับจังหวัดด้วย
นั่นแปลว่า กว่าที่เราจะพัฒนาสินค้าโอท็อปของท้องถิ่นเนี่ยให้เป็นสินค้าที่สามารถอยู่ในตลาดได้นานกว่าสิบปีอ่ะคุณอัดเราจะต้องเข้าใจ
ครับ อืม
เข้าใจอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเข้าใจจุดแข็งของท้องถิ่นเราจริงๆอย่างสมมติว่าแขกไปมิยามาเนี่ยแขกรู้เลยว่า
ใช่ อืม อืม
เออชุม เออประชาชนในมิยามาเนี่ยเขารู้ว่าเขามีดีอะไรแล้วเขาจะดึงอะไรมาเป็นจุดขายดึงอะไรมาเป็นจุดโฆษณาอย่างเนื้อกวางเนี่ยมันก็ประหลัดมันก็ดีไปเลยใช่ไหมแล้วก็
ครับ อืม อืม ใช่ แล้วจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของคนไทยคือการสร้างเรื่องเล่าด้วย
แล้วพอมีแบบนี้ก็ขายผนวกกับโปรเอ่อโปรแกรมโฮมสเตย์เมื่อมีโฮมสเตย์ก็จะได้เข้าไปแต่นี้โฮมสเตย์เขาก็แบบทันสมัยมากคุณอาจมาคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่แบบอดอยากยากจนนะคะเพียงแต่ว่าปรับการจัดการให้หมด
อืมครับ อืม <chuckles> ครับ
เช่นบ้านเนี่ยดูข้างนอกเป็นบ้านเก่าก็จริงแต่เข้าไปข้างในเนี่ยห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบสมัยใหม่หมดและการเสิร์ฟอาหารนะคะก็จะเสิร์ฟอาหารแบบที่ถูกปรับให้เข้ากับชีวิตของคนสมัยใหม่แล้วเพียงแต่ว่าในถาดอาหารเซตที่นำมาเสิร์ฟเราก็จะเป็นผักที่ปลูกก็จะบอกด้วยว่าผักเนี่ยมาจากบ้านของคุณป้าอะไร
อืม ห้องน้ำแบบทันสมัยใหม่ ครับ อืม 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 ครับ
ไข่มาจากไก่จากเล้าของคุณลุงอะไรในหมู่บ้านนั้นอย่างเงี้ยคุณอัดอันเนี้ยคือพลังของเรื่องเล่า
อืม อืม อืม
ที่จะอยู่ในสินค้าและทำให้โอท็อปไม่จำเป็นต้องขายในในตลาดที่มันกว้างแต่สามารถขายในตลาดที่เป็น niche market ได้หรือเปล่าเดาแบบคนค้าขายไม่เป็น
อืม อืม ใช่ความจริงนะฮะสิ่งที่พูดมาเนี่ยเราเราก็จะบอกว่าทางภาครัฐไทยเนี่ยไม่ได้ทำเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะในฐานะที่
ค่ะ
อยู่หน่วยงานรัฐนะฮะในธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมของประเทศไทยเนี่ยของเราก็มี
ค่ะ คุณซื้อโฆษณารายการดิฉันหรือยัง ค่ะ
<laughs> ขอโฆษณาหน่อยนะฮะว่าเราก็มีนะฮะที่ร่วมมือกับ
ค่ะ
ที ซี ดี ซีนะฮะศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบที่ในการพัฒนาการออกแบบผลิตภัณฑ์นะฮะของเอ่อ
ค่ะ
พวกกลุ่มลูกค้า โอท็อป สิ่งอย่างที่ผมที่ชอบมากนะฮะอย่างผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบญจรงค์อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็คือจากเบญจรงค์ห้าสีมาทำเป็นสองสีแล้วทำให้ดู modern ขึ้นหรือไม่ก็ตัวที่บริษัทที่ทำรูปพระพิฆเนศอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็เป็นพระพิฆเนศที่เป็นป๊อปขึ้นมาเป็นสีเดียวอย่างนี้เป็นต้นรวมถึงมีการออกแบบโลโก้ให้อย่างเงี้ยฮะในการคิด
อืม ค่ะ
concept โลโก้หรือทำ packaging ให้ด้วยเหล่านี้เนี่ยฮะก็มีภาครัฐเนี่ยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือโดยไม่ใช่แค่เฉพาะธนาคารของเราอาจจะมีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือไม่ก็ตัวศูนย์ ที ซี ดี ซีเอง
คุณอาจเวลาหมดแล้ว
ครับ <laughs> เวลาโฆษณาของของธนาคารหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้ว นะคะก็หวังว่าเราจะเห็น โอท็อป นะคะไม่จำเป็นต้องไปตลาดโลกค่ะแต่สามารถอยู่ได้นะคะและมีเสน่ห์อยู่ในตลาดในประเทศนี่เองวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ